เต็มอิ่มให้ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
โอ้ครับท่านผู้ชมครับสะพานพระรามสี่สวยงามมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตั๊กนภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงวันนี้เราอยู่ตรงท่าเรือปากเกร็ดครับเขากำลังจะล่องเรือกันไปนะครับเดี๋ยวผู้โดยสารเต็มเขาก็จะเดินทางกันครับแต่ว่าเรามีภารกิจต้องเดินทางต่ออีกเช่นกันเรามาระแวกนี้แถวนี้ครับมีเรื่องราวดีๆเยอะที่สำคัญคือที่นี่เมื่อกี้พูดถึงเกาะเกร็ดเกาะเกร็ดเราเคยไปแล้วเกาะเกร็ดนั้นมีเรื่องราวของ เชื้อชาติมอญนี่เป็นไทยเชื้อสายมอญเรียกว่างั้นต้องบอกว่าที่นั่นมีวัฒนธรรมของชาวมอญมากมายแต่วันนี้เราไม่ได้ไปที่นั่นครับเราใกล้เคียงครับเรามีเรื่องราวของวัตถุดิบที่เป็นของอร่อยอีกแบบหนึ่งของมอญแน่นอนครับจะเป็นอะไรเอาเป็นว่าเราเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนไหมเผื่อได้พบได้เห็นอะไรแปลกๆตาตรงนี้เนี่ยมันเป็นทางกลับรถก็จริงตรงท่าเรือมีของกินอร่อยอร่อยมีกิจกรรมตื่นเต้นต่างๆมากมายคนพลุกพล่านน่าตื่นตาตื่นใจดีอันนี้ปล่อยเขากลับบ้านเราไปเดินเล่นกันก่อน สวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาเดินกันแบบว่าดูว่าเขามีอะไรขายกันบ้างครับทั้งถนน ทางกลับรถเข้ามาลึกๆครับจากถนนใหญ่ตรงนั้นมาตรงนี้เป็นซอกเล็กๆครับก็จะมีที่จอดรถนะครับแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์มีรถประจำทางมีรถเล็กๆเข้ามาวนตรงนี้ก็จะมีของขาย จ้อเฮิงจ้อโอ้โหอันนี้ของกิน ก็ตั้งวงกันแล้วนะ <laughs> เชิญครับพี่อันนี้เป็นอ่อมนมเปรี้ยวครับท่านผู้ชมมีอะไรขายบ้างแถวนี้นอกจากผักผลไม้สวัสดีค่ะอันนี้เป็นขิงดองครับขนมปัง มีน้ำอันนี้เป็นน้ำผลไม้นี่น้ำอัญชันใบย่านางผลไม้ต่างๆนะครับแน่นอนมีน้อยหน่าแล้วเหรอฮะ อันนี้เป็นเนื้อเนาะ โอเคโอ้นี้อาหารอีสานนะฮะนี่ทำกันแบบนี้เลยเป็นชิ้นๆห่อๆนะครับไอ้ที่ห่ออยู่นี่คืออะไรฮะแหนมเหรอฮะ โอ้แหนมหมูครับห่อไว้อย่างนี้ฮะนี่น่ากินนะ ผมจะบอกท่านว่าจริงๆแล้ววันนี้ผมมาหา สิ่งหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องราวของท่านอาจจะเคยได้ยินข้าวเกรียบคำว่าข้าวเกรียบมีเยอะแยะมากมายครับข้าวเกรียบว่าวเราเคยเห็นแล้วแต่เขาบอกว่าของมอญเนี่ยมีข้าวเกรียบมอญนั่นประเด็นคือผมอยากรู้ว่าข้าวเกรียบมอญหน้าตาเป็นอย่างไรประเด็นคือเดินตามหาแถวๆเนี้ยเขาบอกว่าแถวนี้ก็ชุมชนมอญนี่ไปที่ร้านทางฝั่งนู้นแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีแต่มาฝั่งนี้แล้วก็ไม่มีแต่เราเห็นแล้วว่าเขาบอกต้องมาแต่เช้าเลยแต่เช้าเลยซึ่งตอนนี้เราก็คงไม่ทันแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าเราซื้ออะไรเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าผมรู้จักบ้านอยู่บ้านหนึ่งครับบ้านนี้เขามีพี่ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็นคนทำข้าวเกรียบมอญเพราะเขาเป็นคนมอญจริงๆเป็นคนไทยเชื้อสายมอญนี่แหละครับน่าสนใจไหมน่าสนใจเราอยากไปเห็นว่าหน้าตาจริงๆแล้วข้าวเกรียบมอญเป็นอย่างไร กรอบอร่อยขนาดไหนเขาบอกว่ายิ่งเคี้ยวยิ่งมัน ดูบอลดูกีฬาที่โหเขาบอกเพลินมากน่าสนใจมากดังนั้นต้องบุกไปบ้านพี่คนนี้ครับเขาบอกไม่อยู่ไม่ไกลจากฝั่งนี้ครับข้ามสะพานนี้ไป สะพานพระราม 4นี่แหละข้ามไปฝั่งกันนู้นครับจากฝั่งนี้เขาเรียกฝั่งอะไรครับปากเกร็ด ข้ามไปฝั่งนู้นเรียกฝั่ง เกาะเกร็ดอันนี้ปากเกร็ดอันนู้นเกาะเกร็ด อันนี้ท่าน้ำปากเกร็ดข้ามฝั่งไปถึงตรงนู้นครับวัดแถวแถวบางตะไนแน่นอนอันนั้นเจอกันแต่ตอนนี้เราไปตามหาพี่เขาระหว่างทางเดินตามเราไป เดินช้อปปิ้งอีกเล็กน้อยก่อนจะไปหาพี่เขาได้ครับเดี๋ยวเจอกัน
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบปี 2550 พุทธศักราช 2550 เอาพูดกันเต็มๆที่นี่ครับกลุ่มอาชีพข้าวเกรียบมอญนั่นคือเรื่องราวที่เราตามมาถึงที่นี่ครับที่นี่บางตะไน บางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีข้างในมีคนที่เราอยากให้คุณรู้จักครับเหลืออยู่คนเดียวที่เขาทำเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวเกรียบมอญแถวนี้ตามผมมาเลย กำลังปิ้งเลยครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับมาถึงเลยตั้งหน้าป้อมเจอเตาก่อนเลยนะฮะแล้วก็เจอกำลังสิ่งที่กำลังปิ้งอยู่นี่คือสิ่งที่เราตามรอยมาอันนี้พี่แนะนำก่อนพี่วาสนา
ใช่ค่ะ
พี่วาสนานามสกุลอะไรนะ
จินารักษ์ค่ะ
จินารักรักเหรอฮะ
รักค่ะ
รักนะพี่วาสนาจินารักเป็นผู้ที่ ปิ้งเป็นผู้ที่ทำเรื่องราวของข้าวเกรียบมอญที่เรามาในวันนี้ที่บ้านที่นี่ที่บางตะไนแห่งนี้ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยเมื่อกี้ผมเห็นถามต้องถามครับเพราะว่าข้างหน้าเขียนว่ากลุ่ม อาชีพ
ใช่
คำว่ากลุ่มอาชีพ มันก็ควรจะเป็นกลุ่มเนาะ แล้วทำไมเหลือคนเดียวครับ
คือมันเป็น ของที่ทำยากอะ ทำลำบาก ตอนแรก ๆ ก็เขายังไม่รู้กันไง ก็เลยมาทำกัน ลองมาทำดูว่า มันเป็นยังไง พอลองทำดูแล้วมันลำบาก
อันนี้ทำตั้งแต่ปี 50เลยนะ
รายได้ อันนี้ทำ ไม่ใช่ อ๋อ ๆ กลุ่มอาชีพใช่ไหมกลุ่มอาชีพนี่ประมาณนั้น
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยคือตั้ง ดั้งเดิมมานี่มันนานมากเป็นร้อย
ก่อน 50 ทำกันมาหลายสิบปี
ใช่ ใช่
ต้องบอกว่ารุ่นไหนฮะไล่มา
รุ่นยาย
ยายก็แปลว่าแม่ของแม่แม่ของแม่ให้ไว้
ใช่ ใช่
ทำมาเรื่อยอันนี้ชุมชนแถวนี้เป็นชุมชน
ใช่ ชุมชนมอญ
มอญแปลว่าถ่ายทอดอันนี้แปลว่านี่เป็นข้าวเกรียบมอญจริงๆ
จริง ๆ
เชื้อสายมอญเลย
ใช่
ทุกคนถ่ายทอดกันมาแบบนี้แต่คนที่ทำแล้วถ่ายทอดออกไปเพื่อเป็นสินค้าเนี่ยตอนนี้เหลือ พี่วาสนาคนเดียว
ใช่เหลือคนเดียว
อ้าวเหรอครับเฮ้ยมันจะหายไหม
ไม่แน่
ไม่แน่นะฟังดูแล้วงงๆกันนะท่านผู้ชมนะ
ไม่แน่แต่พยายามจะไม่ให้หาย
จะอยากจะไม่ให้หายเพราะเดินเข้ามาท่านผู้ชมดูเหงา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 
ใช่ เอา
นั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
นั่ง
แต่ดูน่ารักมากเลยครับผมเห็นเตาข้างหน้านี่โต๊ะออกแบบมาอย่างดีนะฮะดูจากลักษณะแล้วเนี่ยมีโต๊ะมีไฟมีถ่านมีเตาย่างและนี่กลิ่นหอมๆของเจ้านี่ข้าวเกรียบมอญอันนี้แหละที่เราตามมาเพราะรสชาติมันค่อนข้างจะแปลกจะบอกว่ามันเหมือนข้าวเกรียบเบ้าไหมมันก็ไม่เหมือน
ใช่ ไม่
จะบอกว่ามันเหมือน ข้าวเกรียบ อื่นไหมมันก็ไม่เคยกินอย่างนั้น ก็แปลกดีมันทำมาจากอะไรครับถามเลย
ทำมาจากปลายข้าวหอม
ปลายข้าวหอมมะลิ
ปลายข้าวหอมมะลิใช่
เป็นปลายข้าวอ้าวแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็มีเกลือ
เกลือเป็นเกลือสมุทร
เกลือ ใช่แล้วก็มีน้ำตา
น้ำตาลอะไรครับ
ลมะพร้าวมีงาดำ
งาดำอันนี้ต้องทำไงต่อฮะงาดำต้องเอามาคั่วก่อนไหมครับ
งาดำ ไม่ต้องคั่วเพราะว่าเดี๋ยวเราปิ้งนี่ก็หอมละสุก
อ๋อก็ใช้งาปกติเลย
ใช้งาปกติเลยใส่เลย
กรรมวิธีการโม่เสร็จแล้วผสมด้วยน้ำตาล ต้องไปเคี่ยวไหม
โม่ ตอนโม่นี่เราต้องใส่เกลือไปด้วยเลย
อ๋อโม่กับเกลือเลย
เพราะว่าเกลือเราเป็นเม็ดเราก็โม่ไปด้วยเลย
เราจะได้ป่นด้วยกันไป
ใช่
ผสมกันแล้วก็จะได้เป็นแป้งแบบนี้
ใช่เป็นแป้งแบบ
โอ้โหนี่เย็นเจี๊ยบเลยใช่ตู้เย็นเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมยกมาให้ดูฮะ
เพราะว่าฝนตกไง
นี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นี่คือส่วนที่ผสมแล้ว
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เห็นนะฮะส่วนผสมชัดเจนนะผมขออนุญาตเก็บนะครับตรงนี้เอาละเพราะเดี๋ยวจะให้พี่เขา ละเลงคงไม่ได้เนาะ
ไม่ได้วันนี้
วันนี้คงไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
นะครับเพราะว่าฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเราสามารถเนรมิตภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ เมื่อย่างเสร็จแล้วท่านจะได้เห็นไม่ใช่สิเมื่อนำไปตากแล้วท่านผู้ชมก็จะได้เห็นสภาพของนี่นะครับข้าวเกรียบมอญที่ตากอันนี้กี่แดดคะ
แดดเดียวค่ะ
แดดเดียวเป็นข้าวเกรียบแดดเดียวนะฮะ <laughs> ข้าวเกรียบมอญแดดเดียวไม่มีสองแดดนะ
ไม่มี
จริงๆเขามีตู้อบไหมฮะ
มีค่ะ
มีเคยมีตู้อบ
เคยมีตู้อบ
ผมได้ข่าวว่าอยู่ข้างหลังนั่น
น้ำท่วม
ปัจจุบันเอาน้ำท่วมเลยไม่ได้อบแล้วนะฮะเหลือคนเดียวด้วย
เหลือคนเดียวด้วย
น่าสงสารจังเลย
น้ำท่วมไปหมด
แต่อันนี้คือจริงๆก็บอกว่าน่าอนุรักษ์ไว้นะครับนี่ผมสนใจนะบอกว่ามันน่าสนใจมากประเด็นคือเมื่อตากแล้วท่านผู้ชมจะเห็นนะครับสังเกตดูเนื้อมันดีๆผมส่องให้เห็นเนื้อนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ดีพิมพ์นิยมพอสมควรนะครับเพราะว่าจะมีเห็นว่ามีตัวที่เป็นเม็ดเล็กๆอยู่ในแผ่นเนี่ยเมื่อเราส่องมาแล้วเนี่ยอย่างที่พี่วัฒนาบอกครับมันจะเป็นเม็ดปลายข้าวเล็กๆที่เขาโม่ไว้แล้วส่วนเนี้ยที่มันทำให้ตัวมันกรอบมากจะเห็นสังเกตได้ครับถ้าผมมองไปเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆปนอยู่ในแผ่น ซึ่งมีข้าวเกรียบหลายที่หลายจังหวัดนะฮะที่มีลักษณะใกล้เคียงแบบนี้แต่ไม่ใช่เนื้อแบบนี้ไม่ได้มีเนื้อแบบปลายข้าวแบบนี้นะฮะก็จะเป็นอีกแบบนึงไปแช่น้ำกินบ้างไปปิ้งแต่ว่าก็จะไม่ใช่เนื้อแบบนี้เป็นเนื้อเรียบๆธรรมดา แต่อันนี้มันมีเขาเรียกว่า texture นี่แบบภาษาฝรั่งขออนุญาตนิดนึงคือรสสัมผัสตัวสัมผัสมันจะแบบว่ามีเม็ดแข็งๆเวลาย่างก็จะเป็นไตๆเวลากัดก็จะสนุกปากพอสมควรนะฮะแล้วก็จะมีความหอม มันนึกได้รสชาตินี่ปิ้งใหม่ๆขออนุญาตนะครับ
ใหม่ๆร้อนๆอยู่นะมันยังไม่กรอบง่ายเท่าไหร่
นี่ อันนั้นเรากินตรงนู้นมัน ปิ้งนานแล้วขออนุญาตวางนี้อ่ะวางนี้ก่อน
ค่ะ
นั่นแหละอันนี้ใหม่ๆครับยังร้อนอยู่เลย โอ้ย
ต้องรอให้เย็นนิดหน่อยไหม
อันนี้ต้องอาศัยไฟฮะต้องรอให้นิ่มเหรอต้องรอให้เย็นไหม
รอให้เย็นหน่อยไหม ไม่ให้ นี่ตรงนี้ดีกว่าไหม
อ๋อไม่เอาครับร้อนๆอ๋อเพราะว่ามันยังร้อนอยู่แต่กรอบแล้วฮะ
มัน เหมือนจะ กรอบน้อยหน่อยเพราะว่ายังร้อนอยู่
แล้วหอมครับ ไม่เหมือนข้าวเกรียบว่าวไม่เหมือนบางคนบอกเฮ้ยเหมือนข้าวเกรียบว่าว
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนรสชาติต่างกัน กลิ่นอาจจะมีคล้ายๆกันนิดหน่อยแต่รสชาติก็ยังต่างกันรสสัมผัสก็ยังต่างกัน ที่สำคัญคืออันเนี้ย ไม่ได้ฟูเหมือนข้าวเกรียบว่าว ใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบว่า ไซส์เท่าเดิม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ของนิดหน่อย
เมื่อก่อนเขากินกันยังไง
เมื่อก่อนเนี่ยส่วนมากอะอย่างโบราณอะ คนป่วยอะ
อืม
คนป่วยแถวย่านนี้เลยนะ
อืม
คนป่วยโบราณนี่เขาจะ ดูแลเรื่องอาหารการกินมากเพราะเขาไม่ค่อยไปหาหมอ
อืม อืม
จะเนี่ยจะกินได้แต่ข้าวเกรียบอย่างเดียวเวลาใครป่วยก็จะซื้อข้าวเกรียบไปฝากกันอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่แสลงต่อโรค
อืม อืม อืม
คนโบราณพูดไว้แบบนั้นไม่แสลง
อืม
คือไม่มีกะทิไม่มีน้ำมันอะไรที่มันแสลงกับโรคได้อะไม่มีถ้าป่วยเมื่อไหร่ก็จะได้กินแต่ข้าวเกรียบอย่างเดียว
อืม เออจริงด้วย อืม ได้กำลังงานด้วยเพราะเป็นปลายข้าว
ใช่ มีทั้งงา มีทั้ง
ทั้งงา
น้ำตาลอะไร
แล้ววิตามินทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
จะบอกว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับได้ยินมาว่าเขามีวิธีกินกับมะพร้าวทึนทึกอันนั้นยังไงฮะ
ใช่คืออันเนี้ยมันเป็นแผ่นแบบเนี้ยแต่เราทำให้มันเป็นป่นๆบี้
อ่า ต้องบี้บี้บี้
บี้ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มะพร้าวทึนทึกขูด
แล้วไปคลุกกับ อ๋อ
ให้เป็นเส้นๆนะ
ครับครับ อืม
เสร็จแล้วก็เราคั่วงาดำเนี่ยงาขาวงาดำให้หอมๆ
อืม
ให้ออกเหลืองแล้วก็คลุกใส่น้ำตาลด้วย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายโรยเข้าไป แต่ตามแต่คนชอบ
อืม ผมปิ้งตรงนี้เลยนะมา ตรงนี้เลยนั่งตรงนี้แหละไม่ต้องลุกหรอก อยากรู้ครับ
เอาจะเอาสองแผ่นหรือเอาแผ่นเดียวอ๋อ
สองแผ่นสองแผ่นสองแผ่นนี่ซ่าซ่า ยังไงฮะต้องประกบอย่างนี้ ต้องประกบไว้ใช่ไหม
ไม่ต้องประกบไว้แล้ว
อ๋ออย่างนี้
เบาๆก็ได้เอาไว้
เบาๆอ่ะเบาๆอย่างนี้
นะอ่ะ
ครับแล้วไงต่อพริก
พริก
โอ้มันพริกยากแล้วเนี่ยแค่พริกก็กระเด็นแล้ว โอ้ไม่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นจับนะร้อนแล้วเนี่ย แต่พี่เขาเรียนก็สวยแล้วเราเละเทะ พริก ครับ โอ้ย
ไม่ได้
อ่ะ โอ้ไฟแรงเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับแป๊บเดียวครับผมก็วับโอ้ตกใจครับแป๊บเดียวมันเหลืองเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ตกใจครับเราจะออกแนวเกรียมนะครับท่านผู้ชม เราจะออกแนวเกรียมมากครับท่านผู้ชมครับ พี่บอกจะไหวเลยเอาละครับแป๊บเดียวครับไฟมันปั๊บแล้วอย่างนี้พอใช้ได้ยังฮะ
โยนไหม
โยนมาแล้วไงพับเลยป่ะ พับพับพับ
พับ
พับพับเอาเป็นจดหมายเลยพับแนบนี่ให้รู้ว่าของผม นั่นแหละขอบคุณค่ะ สนุกสนานร่าเริงบันเทิงใจ ร้อนครับ
ร้อน
ตอนพับมันร้อนมือนิดๆฮะและที่สำคัญคือตอนพับแบบผมไปยืนอ้อมเตาด้วย ยิ่งร้อนใหญ่เลยสุดท้ายนี้ครับก่อนจะจากกันอย่าลืมนะครับนี่คือความภาคภูมิใจอีกหนึ่งสิ่งเป็นวัตถุดิบที่ดีเราจะนำกลับไปใช้ในรายการของเราฮะท่านผู้ชมครับนี่แหละครับขออนุญาตนะครับพี่วัฒนาครับขออนุญาตยกมาตรงนี้เลยให้เห็นกันชัดๆนี่แหละครับผลงานของพี่วัฒนาอย่างที่เห็นนี่ เป็นภูมิปัญญาน่าภาคภูมิใจเราจะขอนำกลับไปสวัสดีครับพี่วัฒนา อ่ะ ไปยกกลับเลย อันนี้โหอันนี้ขายหลายตังค์นะเนี่ยใช่ไหม อันนี้ได้กี่โลครับเนี่ย ได้กี่ถุง ย่างหมดเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจแต่อันนี้ผมขอแบ่งกลับไปนะตกลงนะคะโอเคงั้นขอแบ่งกลับไปกับเรื่องราวของข้าวเกรียบมอญครับจากพี่วาสนาแน่นอนครับที่นี่แม่ผมว่ามันต้องทำอะไรได้น่าสนใจอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับอ้าวดูซะ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีน วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับกลับมาสู่ช่วงนี้ครับต้องบอกว่าขอบคุณมากครับคุณวาสนาจินารักษ์นะครับจากอำเภอเมืองปทุมธานีที่บ้านบางตะไนบางคูวัดครับแน่นอนอันนี้เราไปได้มาแล้วนะครับกลุ่มอาชีพข้าวเกรียบมอญข้าวเกรียบมอญกรอบๆกินแล้วมันรสชาติไม่มีติดฟันครับสบายสบายวันนี้เราได้ข้าวเกรียบมอญอร่อยๆกรอบๆแบบนี้หากินยากแล้วมาทำเมนูของเราในวันนี้เมนูเรามีชื่อว่า วุ้นเส้นผัดยำปลากระป๋องข้าวเกรียบมอญอันนี้เขาย่างมากรอบอร่อยมันวันนั้นผมชิมแล้วอ้าวถ้าท่านไม่มีเตาย่างล่ะ ผมแนะนำเสนอว่าเราใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ตั้งกระทะกันเลย เราตั้งกระทะกันไว้ก่อน เหลืองผัดขาวทอดผมใส่น้ำมันลงไปเลยครับโอลี ใส่ลงไป เอาแค่พอให้มันลอยขึ้นลอยขึ้นครับอันนี้ไม่ต้องใช้เยอะมาก งั้นเขาจะได้ร้อนเร็วน้ำมันเราพอดีเก็บขวดนี้ไว้ใช้ต่อได้อีกนิดหน่อยครับระหว่างนี้ผมขออนุญาตแช่วุ้นเส้นตราหงส์กันก่อนโอเคผมจะพักไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาใช้ให้เขานุ่ม ยำปลากระป๋องของเราปลากระป๋องของเราเราใช้ปลากระป๋องนี่ที่เป็นนี้ครับซอสมะเขือเทศแต่เราไม่ต้องใช้ซอสมันมากเครื่องที่เราใช้ยำมาผัดยำมันจะมีข่าตะไคร้หอมแดงเอาเป็นหลักก่อนนะครับและน้ำพริกเผาอยู่ตรงนี้นะน้ำพริกเผายี่ห้ออะไรก็ได้ที่ท่านชอบเราก็ซอยรอได้ครับ อันนี้คือข่า ครับนี่คือตะไคร้ครับเราก็ซอยตะไคร้ต่ออีกนิดหน่อยครับ หอมแดง นี่คือใบมะกรูดซอยครับ ครับน้ำมันก็ร้อนประมาณหนึ่งครับร้อนมากด้วยแต่ว่าพยายามอย่าให้ร้อนมากครับมันจะไหม้เร็วผมพยายามใช้สันของพายไม้พายเพื่อทำรอยพับแบบนี้ครับลงไปปุ๊บมันจะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นแล้วมันร้อนขึ้นเราละแป๊บหนึ่งพอให้มันสุกทั่วกันเราพยายามเอาสันปุ๊บ แล้วครับพับไว้ให้มันเป็นรอยอย่างนี้ ขยับนิดนึง เอาละ ครับให้มันพับ แล้วกำหนดว่ามันจะบานสักแค่ไหน นี่แหละครับที่ผมอยากได้ผมอยากให้มันตั้งแล้วมันบานออกอย่างนี้ครับ จึงกะครึ่งนึง อ่าฮะฮะฮะตะดึงตะดึง อ่าฮะ นี่ครับตั้งไว้ให้เขาเซตตัวแบบนี้ น้ำมันนี้เราเก็บไว้ใช้ได้ครับสำหรับทอดผมเก็บใส่หม้อ เอาละ กระทะใบเดิมครับแน่นอน ผมยังไม่เปลี่ยนกระทะ ผมจะใส่สิ่งที่ควรจะผัดก่อนอันอย่างแรกก็คือหอมแดงตะไคร้ทั้งหลาย เอาละครับผมจะใส่ตะไคร้ลงไปแล้ว พร้อมกับข่าเลย หลังจากนี้ครับเมื่อมันหอมดีแล้วเราก็ใส่น้ำพริกเผาที่ท่านชอบลงไปนะครับ คลุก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  แล้วเราก็มีวุ้นเส้น แน่นอนครับที่แช่น้ำเอาไว้จำได้ไหม เราจะใส่เขาสักขยุ่มใหญ่ๆ ปึ๊บ ตุ้ม ยีครับยีมัน ยีให้ทั่วยีให้เขา ซึมซับรสชาติทั้งหมดเราปรุงรสเพิ่มได้เล็กน้อยครับกับ ซีอิ๊วขาว สูตรหนึ่งนั่นแหละ เชาะเชาะเหยาะลงไปครับ เมื่อกี้เราชิมแล้วน้ำพริกเผาเรารสชาติมีความหวานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้กลมกล่อมและให้หอม ตั้งแต่น้ำพริกเผาพร้อมกับซีอิ๊วขาวลงไปขยี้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  ปลากระป๋องเอาแต่เนื้อครับ นี่เลย แล้วเราก็ยีครับ ครับตามด้วย นี่เลย โรยไปครับเพื่อความเขียวสวยตัดกันดีเหลือเกิน เรามีตรงนี้อยู่ที่พักสะเด็ดน้ำมันแล้วท่านผู้ชมก็สามารถใส่ได้ครับตามที่ท่านวางได้เลยครับวางซ้อนๆกันเป็นการจัดไปในตัวครับเรียงไว้เรียงเข้าไว้ ต้นหอม โรยมันลงไปได้ครับ ส่วนนี้ ผักชีท่านกระเด็ด เราก็โรยไว้ครับ นั่นแหละ เราก็แค่ตักเขาใส่ถ้วยนี่ครับ แม่เรามีพริกเรามีต้นหอม โอเคท่านผู้ชมครับวุ้นเส้นผัดยำปลากระป๋องข้าวเกรียบมอญพร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวมาดูวิธีกัน ว่ากินอย่างไรต่อไป ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ใช้วิธีกัดเอา <laughs> กรอบดีเหลือเกินต้องบอกว่าหอมมากครับ วุ้นเส้นนะครับผัดกับตัวปลากระป๋อง ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปมันเป็นการผัดยำ ปกติแล้วครับมอญเขาก็กินกันแบบนี้ครับกรอบๆกับน้ำพริกน้ำพริกแค่น้ำพริกกะปิปลาอย่างนี้ ก็ของโบราณโบราณนานมาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาอย่างแท้จริงของชาวมอญเขาครับท่านผู้ชมครับทุกท่านนะครับที่มีคำแนะนำติชมนะครับรายการนะครับ ถึงพริกถึงขิงเรามี Facebook ถึงพริกถึงขิงนะครับแล้วสามารถย้อนกลับไปดูเทปใน YouTube ได้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับพฤหัส 4:30 นกับผมตั๊กณภัสกรวันนี้ ถึงพริกถึงขิงขออนุญาตลาไปก่อนครับอร่อยมากครับ ลองดูนะสวัสดีครับ